บรรยากาศยามเช้าครับผม อากาศก็เย็นๆครับ เริ่มจะหนาวแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับผม นี่ครับประมาณ สามไร่
อันนี้มันได้สามนาที
แต่อันนี้ขุดหมดแล้วครับผม นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับผม เริ่มแล้วครับ นี่นะครับตะลองโชว์หน่อย นี่นะครับ หัวมันนะครับ ที่เหลือ เหลืออยู่สามไร่สุดท้ายครับผม วันนี้จะ จบเกมหรือเปล่าครับ หรือว่าจะต่อพรุ่งนี้อีก
จะรอดไม่รอด
ต้องต้องมาลุ้นกันครับ น้ำหนักดีครับ เกิดอุบัติเหตุครับผม น้ำหนักดีครับ หัวใหญ่ๆน้ำหนักดีเหลือเกิน ขออนุญาตเปลี่ยนล้อก่อนนะครับผม
เดี๋ยวหนาว
ระเบิด
อ๋อ ทุกอย่างทำให้จบอ่ะ
นี่ครับ
คารากสังเลยไง
เจอชุดทำงานครับผม
ชุดทำงาน
หัวหน้าแก๊งครับ
ทำคารากสังอะไรเงี้ยเนี่ยเอานี่มาขึ้นมา
นี่ครับ
ลงง่ายชะลอ
เต็มจะเอาให้เต็มไม่เต็มได้นะครับผม
แล้วโยนมา
เต็มเต็มนี่พอครับ
มืดเลยนะมืดเลยนะพระคุณเอ้ย
โน่น ดูได้ยินกดไลค์กดแชร์ ช่องเขยอีสาน Channel นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
กูถือว่าให้มันหมดหมดไปก่อน
เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับผม สวัสดีครับ